ครับผมสวัสดีครับเพื่อนๆพี่น้องชาวคนรัก RC ทุกท่าน ผมพล N3 FDY ไหลไปเรื่อย Channel นะครับผมเดี๋ยวนี้ชวนเพื่อนๆสมาชิกนะครับ นี่นะครับมาทำเฮลิคอปเตอร์ลำใหญ่นะครับผมตัวนี้ AS-350 ขนาด 700 นะครับ วิทยุที่ใช้ก็เป็นของ Futaba T14 SG นะครับผม นี่นะครับ สวยมาก <coughs> โอ้ขออภัยครับจามเป็นหนึ่งดอกจามเป็นหนึ่งดอกนี่นะครับสวยมากเลยนะครับผม นี่ดูห้องนักบินนะครับ หล่อๆเดี๋ยวซูมให้ดูใกล้ๆ เปิดประตูได้ด้วยนะครับ สวยงามมากครับนี่ครับ เดี๋ยวเรามาลงมือกันเลยนะครับ เจ้าของลำบอกว่า บินไม่ได้นะครับผม นี่นะครับ เท่าที่คุยกับพี่เจ้าของลำเบื้องต้นก็คือเคยส่งไปติดตั้งกล่อง GPS H1 แล้วนะครับ บินไม่ได้นะครับผมบินไม่ได้บินไม่ขึ้นแล้วก็เลยเลิกโครงการ GPS H1 ไปแล้วก็มาใส่ BeatX นะครับแล้วตอนนี้ก็ พี่พอดีพี่เขาเห็นว่าผมทำคลิปนะครับ ก็เลยต้องการจะใส่ GPS H1 อีกแต่ว่าให้เบิกกล่องใหม่ไปเลยนะครับผมเพราะว่ากล่องนั้นอาจจะพี่เขาอาจจะเอาไปขายให้พวกไปแล้วนะครับผมพี่เขาจะกลับมาลองอีกสักครั้งหนึ่งนะครับว่าจะใส่ H1 ได้ไหมก็เลยส่งมาให้ผมทำให้นะครับเดี๋ยวผมจัดการให้นะครับโอเคครับเบื้องต้นก็ต้องเช็คตัวลำเช็ค mechanic ก่อนนะครับผม นะครับ ครับผมอันนี้ก็เอาตัว canopy ฝาครอบห้องนักบินออกไปแล้วนะครับ อันนี้ก็มาดูชุดไฟนะครับ กล่องเป็น BitX นะครับผมแล้วก็ เช็คเบื้องต้นนะครับ ยกพีทเป็นของ Sawok นะครับผมนี่นะครับ1258 TG นะครับ ก็ส่วนกันหางผมมองไม่เห็นเนาะอยู่ข้างในแต่ก็ไม่เป็นไรครับเบื้องต้นเดี๋ยวเช็คชุดไฟก่อนนะครับ เพราะว่าต้องเช็คชุดไฟก่อนนะครับว่าชุดไฟทำงานปกติหรือเปล่าแล้วก็ตอนมีรอบมีอาการเป็นยังไงบ้างนะครับผม นี่ครับเบื้องต้นผมจะเซต เช็คชุดไฟด้วยการใช้กล่อง BitX เดิมเนี่ยแหละครับแล้วเดี๋ยวค่อยติดตั้ง H1 ไป โอเคครับนี่แค่ <laughs> ห้องนักบินนะครับผมฝาครอบห้องนักบินก็ อันเบลเริ่งเติ้งเลยครับ ใหญ่กว่าหมวกกันน็อกเยอะเลยครับผม โอเคครับลุยครับ ครับตัว ขาสกีนะครับตรงนี้มี แตกหัก1จุดนะครับผม นี่ครับแต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวซ่อมให้นะครับเดี๋ยวผมลง epoxy จะได้แข็งแรงแข็งแรงนะครับถ้าลงกาวปกติเดี๋ยวมันกระเทาะมีการสั่นมีการอะไรนิดเดี๋ยวมันก็กระเทาะหลุดอีกนะครับเดี๋ยวลง epoxy เลย โอเคครับ ลำใหญ่เบิ้มสะใจดีจังเลยนะครับผมนี่ ลุยครับมอเตอร์ตัวนี้ก็เป็นของ Align นะครับผมตัวนี้510 kV นะครับ นี่นะครับลูกใหญ่ลูกใหญ่ โอเคครับ ครับตอนนี้ก็ถอดชุด body ครอบหางออกนะครับผม ก็เบื้องต้นที่ดูนะครับตัวนี้ ชุดหางค่อนข้างฝืดนะครับผมแล้วก็ spindle shaft นี่ครับพวกชาร์ปของหางดำนะครับ ฝืดนิดหน่อยครับผมเดี๋ยวล้างให้นะครับแล้วก็เดี๋ยวต้องถอดชุดนี้ออกมาล้างนะครับแล้วก็ลำนี้เป็นหางเพลานะครับผม เห็นไหมครับเวลาผมหมุนจะมีเสียง ฟังเสียงนะ ประมาณนี้ครับ เห็นไหมครับมันไม่ฟรี โอเคครับ ก็คือต้องล้างทั้งชุดเฮดชุดหางนะครับ เบื้องต้นต้องการให้ลื่นกว่านี้ครับผมโอเค ครับนี่ก็ถอดนะครับชุด เทลหางออกไปล้างหมดแล้วนะครับนี่นะครับลื่นแล้วนะครับ แล้วก็ดูที่ bevel gear นะครับสะอาดนะครับผม คือดำปีเลยนะครับเพราะว่าตัวคราบจระบีอะไรพวกนี้หนืดฝืดแล้วก็ดำสกปรกนะครับผม ตอนนี้ก็คือลื่นแล้วนะครับตัว head ด้วยอันนี้เปิดกระโหลกหลังมาดูนะครับผมนี่นะครับ ก็เพื่อที่จะดู กันหางดูพวกเฟืองอะไรต่างๆโอเค เช็ค main gear กับ crown gear เบื้องต้นแล้วนะครับ main gear ชุดบน crown gear ชุดล่างไม่มีปัญหาอะไรนะครับ โอเค ครับตอนนี้กลไกที่ตัวลำก็ค่อนข้างโอเคแล้วนะครับผม นี่นะครับอันนี้ก็เหลือการ balance blade ใบหางนี่ผมเช็คดูแล้วนะครับข้างนี้บิ่นนะครับผมแต่ว่ายังไม่มีอาการแตกแต่บิ่นเยอะนะ เห็นไหมครับข้างนี้บิ่นเยอะ ข้างนี้ แตกนะครับเห็นรอยตรงนี้ไหมครับเวลาเรากดเข้าไปจะมีเสียงดังกรอบกรอบนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้อันตรายนะครับเผื่อมันไปยิงนะครับเฮลิคอปเตอร์ถ้าใบหางยิงคือจบนะครับตก 100% นะครับผม อันนี้เสี่ยงนะครับ เปลี่ยนดีกว่านะครับผม โอเคครับส่วน blade แข็งแรงดีนะครับทั้งสองเลย นะครับไม่มีการร้าว ครับตอนนี้นะครับก็นี่ครับ เช็คชุดไฟการทำงานต่างๆนะครับผม นี่ครับ ที่ดูเบื้องต้นนะครับผมก็มีการหางยันนะครับ ยันค่อนข้างเยอะนะครับยันตึงเลย แต่ว่า swash plate ทำงานปกติทุกตัวนะครับอันนี้คือไม่ได้รับโหลดนะครับซ้ายซ้ายขวาขวาหน้าหลังทำงานปกติทั้งชุด swash plate นะครับแต่ที่เหลือคือต้องลองยกลำนะครับผมเพื่อเช็ค สุขภาพว่าของเขาทำงานยังทำงานดีอยู่หรือเปล่านะครับมอเตอร์หมุนนะครับเช็คแล้วนะครับผม นี่นะครับมอเตอร์ก็ ปล่อยรอบปกตินะครับ speed ก็ปล่อยรอบนะครับ ที่เหลือก็เดี๋ยวผมใส่ blade ใส่ใบหางเสร็จแล้วก็ set swash plate ใหม่นะครับว่า swash plate เพี้ยนเท่าไหร่นะครับผม ครับผมตอนนี้ก็เอา pitch gauge เช็ค swash plate เช็คองศานะครับอันนี้คือ pitch ลบซึ่งก็โอเคครับอันนี้เข้าใจได้เพราะว่าเป็นหอสเกลไม่ต้องการ pitch ลบนะครับไม่ใช่ 3D นะครับผมไม่ต้องการ pitch ลบเยอะแต่มาดู pitch บวกนะครับ อันนี้ servo ยันเลยนะครับ pitch บวกวิ่งไปขนาดนี้เลยนะครับผม ซึ่งสูงมากๆนะครับต้องทำการแก้ไขนะครับเบื้องต้นนะ หางยัน swash plate เพี้ยนเยอะนะครับ3จุดเพี้ยนต่างกันประมาณ 2.5 องศานะครับซึ่งถือว่าเยอะนะครับผม โอเคครับมีผลมากนะครับเดี๋ยวต้องทำการเซตใหม่ โอเคครับเดี๋ยวเบื้องต้นผมไปเซตก่อน ทำการ เซตกล่องนะครับจุดที่ต้องแก้ไขทุกจุดแล้วนะครับเดี๋ยวเหลือทดสอบบินนะครับผมตอนนี้ใส่ฝาครอบไปเรียบร้อยแล้วใส่ ตัวครอบหางด้านบนไปเรียบร้อยแล้วนะครับเปลี่ยนใบหางแล้วนะครับเซตกล่องใหม่กล่องตัว swash plate เพี้ยนเยอะนะครับเพี้ยนไปถึง2องศากว่าๆนะครับประมาณ 2.5 ถึง 2.7 นะครับผมแล้วก็ pitch บวกลบ เพี้ยนไปเยอะมากๆนะครับโดยเฉพาะ pitch บวกหนักขึ้นไปที่ประมาณ20นะครับ อันนี้คือแบบว่า อันตรายมากนะครับผมก็โอเคครับเรียบร้อยแล้วก็ตัวรีโมทนะครับเซต idle มานะครับซึ่งผมตัดทิ้งเลยนะครับทั้ง idle 1และ2นะครับเพราะว่าเจ้าของลำขอต้องการบินนุ่มๆนะครับผมเรียกว่าหนักนะครับเปิดหนักก็คือเวลาบินเนี่ยมันจะตอบสนองไวปุ๊บวับปุ๊บวับนะครับผมซึ่งเจ้าของไม่ต้องการนะครับเจ้าของต้องการบินแบบนุ่มๆอันนี้ค่าที่ตั้งมาผมก็ต้องทำการแก้ไขให้หมดนะครับให้ตรงตามโจทย์เจ้าของนะครับผมสวิตช์ idle เนี่ยคือถ้าไปเผลอแตะโดนนี่คือลำมีสิทธิ์ที่จะ ไม่วูบลงก็กระชากขึ้นนะครับเพราะว่าเวลาดีด idle มันไม่ได้เปลี่ยนแต่รอบนะครับตัวรีโมทที่เซตมาเนี่ย เปลี่ยน pitch curve ให้ด้วยนะครับผมไม่ได้เปลี่ยนแต่ throttle curve อย่างเดียวนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราไปเผลอโดนสวิตช์ idle คือตัวลำอาการจะผิดไปจากเดิมเลยนะครับสมมุติกำลังบินนุ่มๆอยู่เผลอไปโดนสวิตช์ idle ปั๊บไม่วูบลงก็จะกระชากขึ้นนะครับเพราะ pitch มันไม่ได้เป็น pitch เดียวกันนะครับผม โอเคก็เรียบร้อยนะครับนี่นะครับเดี๋ยวไปทดสอบบินนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผม เนี่ยครับ อาการก็ ช้าเชื่องขึ้นมานะครับผมจากตอนแรกนี่มัน ไซริวมันเยอะนะครับผม ประมาณนี้นะครับ โอเคลงจอดเนาะ เดี๋ยวบินอีกแป๊บนึงก็ได้ จะได้แบบว่าเช็คแบต ลมแรงนะครับผมวันนี้ ก็ตัดคันเร่งนะครับ โอเค ครับผมก็ประมาณนี้นะครับนี่ สำหรับ แบต 12 เซลล์นะครับลำใหญ่ๆนะครับผมก็คืออาการตอนแรกนะครับที่เช็คเนี่ยเขาสั่นนะครับเดี๋ยวผมตัดคันเร่งแล้วนะโอเคอาการตอนแรกพอเวลาเริ่มเร่งนะครับสั่นนะครับผมแล้วก็ pitch อ่ะมันตั้งเอาไว้หนักมากพอเวลา pitch ตั้งไว้หนักมากเนี่ยมันก็กิน load ของตัวลำนะครับ นี่นะครับ ครับผมแล้วก็นี่นะครับกล่อง H1 นะครับผมก็ ของมาถึงแล้วนะครับเดี๋ยวรอเรื่อง speed อย่างเดียวนะครับว่า พี่เจ้าของลำเนี่ยจะเปลี่ยน speed ไปใช้เป็นตัวไหนนะครับเพราะว่า speed เนี่ยบินได้นะครับค่าที่เซตเนี่ย เซตลงตัวดีที่สุดสำหรับ speed ที่มีสภาพไม่ 100% นะครับก็ได้ประมาณนี้นะครับเซตทั้ง mechanic ตัวลำเซตทั้งตัวกล่อง swage plate นะครับจับ pitch gauge เซตละเอียดเลยนะครับดีที่สุดได้ตามคลิปที่ผม test บินไปนะครับที่เหลือเนี่ยคือ ก็ต้องให้พี่เจ้าของลำเลือก speed อีกทีว่าจะเอา150 แอมป์ขึ้นไปนะครับหรือจะเอา200 แอมป์อย่างเลิศไปเลยนะครับผม โอเคครับเพราะว่าควรจะต้องเปลี่ยนนะครับผม มันบินได้แต่ว่าเราไม่คือจากรอบเนี่ยเราจากการที่ผมบินเนี่ยเราจะรู้เลยครับว่ารอบเนี่ยมันจะมีบางช่วงบางจังหวะที่รอบ drop ลงนะครับก็ควรต้องเปลี่ยน speed นะครับเพราะว่ามันอันตรายกับตัวลำเรานะครับผมเทียบราคา speed กับราคาทั้งลำยังไงก็ต้องซื้อ speed เปลี่ยนครับโอเคครับส่วนกล่อง H1 เนี่ยมาแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวรอเรื่อง speed อย่างเดียว นี่ครับก็รอฝากติดตามตอนต่อไปด้วยนะครับสำหรับ AS 350 ไซส์700นะครับติดตั้งกล่อง H1 นะครับแต่ต้องเงื่อนไขหลังจากการเปลี่ยน speed ก่อนนะครับ โอเคครับ calibrate speed แล้วก็ได้เต็มที่เท่านี้จริงๆครับผม โอเคครับ ครับผมก็ แล้วก็สำหรับลำ AS นะครับตอนแรกผมก็เป็นห่วงแบตเตอรี่เหมือนกันนะครับเพราะว่ามันมีอยู่ก้อนหนึ่งตัว ท่อหดเนี่ยมันปริแตกนะครับ ผมก็ เห็นว่ามันมีอาการปริๆผมก็นึกว่าแบตเตอรี่เซลล์มันไม่ไหวแล้วนะครับแต่ว่าสรุปว่าก็ไม่ต้องกังวลนะครับเพราะว่าผมเช็คให้แล้วนะครับตัวเซลล์นะครับค่า IR ยังดีอยู่2ก้อนนี้ค่า IR ใกล้เคียงกันเลยนะครับผม
ก็จบคลิปแล้วนะครับ ถ้าชอบนะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กด Subscribe ติดตามช่องของผมด้วยนะครับ ไหลไปเรื่อย Channel นะครับผม ก็จะได้เป็นกำลังใจให้กับผมทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ ทั้งคลิปที่แนวมีสาระแล้วก็แนวฮาๆสนุกมันๆนะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ